สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับโปรแกรม Photoshop CS4 นะครับ โอเคครับ ก็หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ก็กลับมาอยู่กับโปรแกรมนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำตัวหนังสือสวยๆงามๆงุ้งงิ้งนะครับ เอาไว้ประดับตกแต่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ใช้กับโปรแกรม Photoshop นะครับ หวังว่าจะ เป็นประโยชน์กับคนที่ดูนะครับ อะไรประมาณนี้ครับ ไม่ได้เกรียนนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้เกรียนนะครับ ครั้งที่แล้วก็ไม่รู้ทำหาอะไรไปกูก็เกรียนไปนะครับ โอเคครับ ก็ ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้จักนะครับ รู้จักlayer นะครับ layer ครับ layer ของ Photoshop นะครับ ก็ไอตรงนี้ครับนี่ครับตรงเมาส์ผมนี้ครับ ดูไว้นะครับ ก็คือไอ้ ตรงนี้ก็คือเป็น layer นะครับ ก็คือตรงนี้ก็เป็นแบบ เหมือนกับว่าเราเปิดกระดาษแผ่นใหม่ขึ้นมาครับ layer ก็สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ ก็ ขออธิบายแบบคำว่า layer คร่าวๆนะครับ โอเคครับ สมมตินะผมพิมพ์เลขนี้นะเอา ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะว่า layer นี่มันคืออะไรแต่แบบว่ามันเหมือนกับเป็นแผ่นกระดาษตุ้งติ้งนะครับ layer ก็คือแบบมันจะแบ่งเป็นชั้นๆนะครับ เหมือนกับเราทำอะไรแล้วมันซ้อนซ้อนซ้อนกันไป มันก็จะออกเป็นชั้นๆนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็นั่นคือที่มาของคำว่า layer ครับอะไรแบบนี้นะเห็นไหมครับ มันจะทับๆกันนะครับ ก็ เนี่ยครับ มันจะทับๆกันอะไรประมาณนี้ครับโอเคครับ ช่างหัวแม่งครับกด delete ไปก่อนครับ เริ่มแรกเราก็ สมมติว่าเราจะทำวันนี้ก็ <coughs> ว่าด้วยเรื่อง tag นะครับ เรื่อง tag เรื่องตัวหนังสือนะก็ กด new ไปนะครับ new แล้วก็สร้างหน้าขึ้นมาสักหน้าหนึ่งแล้วก็กดโอเคไปครับ ตรงนี้ก็ปรับอะไรไปก็ได้ครับ ของผมก็ปรับประมาณนี้ครับ ก็มาแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือของผมเทสีดำลงไปนะครับ ให้มันแบบ ชอบสีดำครับ ก็เทไปครับ เลยครับมาเรื่องว่าเรื่องแท็กครับหรือว่า ไอโปรแกรมเนี่ยแท็กตัวหนังสือเนี่ยทำเป็นสีอะไรได้บ้างครับ อันนี้เอาโดยที่ผมพอทำเป็นนะครับ โดยสรุปคร่าวๆครับ ก็ สมมติว่าเอาคำว่าอะไรดีวะ เดี๋ยวคิดก่อนดิ สวัสดี สวัสดี อะไรนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ให้ไปกด ถ้าจะพิมพ์ให้กดเครื่องมือตรงนี้ครับ ลืมไปได้ไงก็กดตัวรูปตัวทีครับ แล้วก็ ซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็ลากลงมาครับ ลากลงมาแล้วก็ปล่อยครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ ตอนนี้ก็เป็นตัวกำหนดขนาดตัวหนังสือนะครับ ก็สามารถพิมพ์กำหนดเองได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ตัวหนังสือครับ ถ้าเกิดตัวหนังสือที่เราใช้อยู่มันแบบมีความมีเอียงมีหนา มีอะไรก็มาแก้ตรงนี้ได้ครับ โอเคครับ อันนี้ก็ เหมือนกับว่าเป็นสีตัวหนังสือของผมชัดตัวหนังสือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ยุ่งกับมันครับ ตรงนี้ก็เป็นสีตัวหนังสือนะครับ โอเคครับ ไอตรงนี้ก็เป็นฟอนต์นะครับ ฟอนต์ไม่เลือกนะครับ ก็อย่าง เราก็แบบว่า จะใช้ฟอนต์ไหนเราก็มาเลือกเอาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนสีฟอนต์สมมุติว่าเราพิมพ์อันนี้เสร็จแล้ว ปุ๊บ แล้วกูจะเปลี่ยนสียังไงวะ แล้วกูจะเปลี่ยนสียังไง บางคนก็คิดมาปุ๊บนี่ครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็บางคนก็ทำแบบนี้ครับ ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือตรงนี้มันก็เป็นสีของเครื่องมือครับ แต่ไม่ได้เป็นสีของฟอนต์ครับ ก็ ถ้าสมมติว่าเราพิมพ์แล้วเราจะแก้สีแก้ตัวหนังสือแล้วครับ เราก็มากดตรงตัวทีเหมือนเดิมครับ แล้วก็ เอาไอ้ที่เรากดไปเนี่ย เอามากดตรงตัวหนังสือที่เราจะแก้ สมมติผมจะแก้สวัสดีตัวนี้ก็กดลงไปครับ แล้วก็ครอบตัวหนังสือครับ ถ้าจะแก้สีก็มากดตรงนี้ครับ แล้วก็ลากสีหาสีเอาบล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 า จำไว้ว่าต้องครอบก่อนนะครับ อาจจะมีเป็นกรณีแบบนี้ก็ได้ครับ แบบบางทีเราปุ๊บ เรากดตรงนี้ เดี๋ยว สวิงกิ้ง เดี๋ยว เนี่ยครับ บางทีแบบว่ามันจะมีเหตุการณ์ อะไรเกิดขึ้นบางอย่างนะครับ เช่น เราสมมติมันซ้อนๆกันแบบนี้ แต่เราต้องการจะแก้สวัสดีข้างล่างแบบ กูจะเอาไอ้ข้างล่าง เอาอันสีขาวอะไรแบบนี้ แต่คือแบบมันไปเสือกไปโดนอันนี้ครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ ให้ มาตรงนี้ครับ แล้วก็ลากไอ้เหี้ยนี่ครับ ลงมาตรงนี้ครับ ลากมันลงมาเลยครับ ให้แบบว่า มันขึ้นมาครับ แล้วก็กด แก้ไขได้ครับ อันนี้คืออธิบายไม่ค่อยถูกครับ ไม่ได้อธิบายนาน อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ ผมสร้างไว้หลายๆอันก่อนแล้วกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำไปก็เลือกฟอนต์เอานะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ อันนี้ก็ เริ่มจาก ตัวหนังสือ เริ่มจาก อะไรดีว่าเริ่มจากเอฟเฟกต์ง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ ที่แบบใช้ได้กันทั่วๆไปนี่ครับ ครอบจักรวาลนะครับ ก็ผมจะเริ่มจากสวัสดีตัวสีน้ำเงินนี้นะครับ เดี๋ยวผมแก้เป็นตัวสีขาวก่อนนะ แล้วก็มา double click นะครับ มา double click layer ตัวหนังสือที่เราจะต้องการใส่สีครับ สมมติผมเอาสีขาวนี่ก็ double click เข้าไปครับ 2 ทีครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอีลงอีแรงส่งตรงอะไรก็ไม่รู้อังกฤษอ่านไม่ออกงุงงิงงุงงิงอะไรก็ไม่ต้องใส่ใจครับ เราก็มาทีละอันนะครับ สมมติ drop shadow คืออะไรนะครับ drop shadow คือเงานะครับ เป็นเงา เป็นเงานะครับ แบบนี้มองไม่เห็นอีกก็ ข้าขออัญเชิญ ข้าขออัญเชิญ ไม่ต้องสนใจครับ ปล่อยให้แม่งหายไปก่อน ฟอนต์สีดำ โอเค เนี่ยแล้วกูจะทำเป็นสีดำเพื่ออะไรไว้ไอ้ background drop shadow คือเงาครับ พอเรากดติ๊กถูกปุ๊บ สังเกตได้ว่ามีพลังงานบางอย่างมันอยู่ข้างหลังนะครับ โอเคครับ อันนี้คือโหมดนะครับ เป็นโหมดต่างๆของเงานะครับ ก็โหมดพวกนี้ก็ ต้อง อันนี้ก็คือไว้ค่อยอธิบายทีหลังนะครับ โหมดพวกนี้ครับมันก็มีความสามารถแต่ละอย่างของมันนะครับ ต้องลองปรับดูครับ ก็ แต่ถ้าเกิดใช้โดยกันปกติก็ให้ปรับเป็น normal ครับ พอมาถึงปุ๊บนะครับ เป็น normal ครับ ตรงนี้ก็เป็นสีเงานะครับ สีเงาสีอะไรครับ อยากได้สีอะไรก็ตามแต่ครับนะครับ มันคือสีเงาครับปุ๊บ สมมติผมอยากได้สีน้ำเงินก็ไปน้ำเงินล่างน้ำเงินปุ๊บ โอเค ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือความเข้มนะครับ ความเข้มความจางของเงานะครับ ถ้าอยากได้จางๆอ่อนๆก็แล้วแต่ครับ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ถ้าอยากได้เข้มๆก็100ครับ อันนี้คืออะไร คือ เหมือนกับว่าระยะของแสงอ่ะเป็นองศาครับ ก็บอกยากกว่า ก็คือ ถ้าผมปรับเป็น 90 นะเงาก็จะไปอยู่ข้างล่างครับ ผมปรับให้ดูนะ ปึ๊บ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  ตามนี้ครับ มันเป็นแบบระยะเหมือนกับว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้อ่ะ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงเข็มที่ชี้อ่ะ สมมติดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนดีวะ ตรงนี้นะอ่ะ ดวงอาทิตย์อยู่ตรง 180 องศาอ่ะ ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ มันชี้ไปด้านซ้าย ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับ เงาก็จะตกทอดมาตรงนี้ถูกไหมครับ โอเคครับ ตามนั้นนะ อันนี้ก็คืออะไร อันนี้คือระยะของเงานะครับ ว่าจะให้ห่างจากตัวตนของหนังสือของเรายังไงนะครับ ให้ห่างขนาดไหน ก็แล้วแต่นะครับ ปิ้วพอห่างไปมาก รอบเป็นหมื่นก็หายสาบสูญไปเลยครับ สมมติอยากได้ประมาณนี้นะ เงาสัก135อันนี้คืออะไร อันนี้คือความเข้มนะครับ ความเข้มครับแบบ ความเข้มของเงาต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าความเข้มของขอบของเงา คือถ้าเกิดปรับไปเต็มปุ๊บ แม่งจะเข้มหมดเลยครับ มันจะเข้มแบบเข้มแบบว่าเงามันจะเข้มเสมอต้นเสมอปลายครับ เงามันจะแบบเข้มเสมอต้นเสมอปลาย จะพูดเลยสองหน แต่ก็คือแบบนี้ปุ๊บ เงามันจะไม่เข้มเสมอต้นเสมอปลายครับ ก็คือแบบขอบขอบมันจะจางเข้าไปมันจะเข้มแล้วขอบขอบมันจะจางครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับแบบนี้เป็น100 เปอร์อันนี้ก็ ความ อันนี้ก็คือความเข้ม อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ายังไงดีวะ บอกไม่ถูกว่ะ ก็ประมาณว่าความจางของเงาแบบเสมอต้นเสมอปลายนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ความเข้มความจางของเงานะครับ อันนี้ก็ไซส์นะครับว่าจะให้มันเป็นยังไงนะครับ ถ้ายิ่งปรับเยอะก็ยิ่งเลือนลางเลือนลางครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับแบบนี้ก็เริ่มแม่งเข้มครับ แม่งเข้ม นี่คืออะไร ก็นี่แหละครับ อันนี้ก็คือระยะของเงาครับ ที่เราเลื่อนไปดูแล้วนะครับ ถ้าปรับเยอะก็ไม่สวยนะครับ อันนี้คือเงานะ Quality นี่คืออะไร นี่คืออะไรครับ นี่ก็เกี่ยวข้องกับเงาครับ ก็เหมือนกับว่าเป็น กูจะพูดยังไง จะพูดยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ย พูดไม่ถูกว่ะ พูดไม่ถูกว่ะ เฮ้ย ก็เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ แบบ บอกยากว่ะครับ อันนี้คือ จะพูดยังไงพูดไม่ถูกอะครับ พูดไม่ถูกครับ ก็ช่างหัวแม่งครับ ก็เราปรับดูครับ ก็ที่ปรับกันส่วนมากก็ปรับกันแค่ตรงนี้ครับ โอเคครับ อันนี้ว่าด้วยเรื่องเงานะครับ ไอสวัสดีครับ อันนี้ก็อันต่อไปนะครับ เงาว่าด้วยเรื่องเงาว่าด้วยเรื่องแท็กนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็มาถึง inner shadow นะครับ มันคืออะไร มันคืออะไร shadow shadow มาเงา มาเงาอีกก็ มันก็คล้ายๆกับไอ้นี้ครับ ไอ้นี่ drop shadow ครับ drop shadow นี่เงาข้างนอก ไอ้นี่เงาข้างในนะครับ ปรับเป็น normal นะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ opacity นะครับ ก็ความเข้มความจางเช่นเดิมนะครับไซส์ จะให้เงามันแบบว่า อันนี้คือเงาข้างในตัวหนังสือครับ ไม่ใช่เงานอกนะครับ อันนี้เงานอก อันนี้เงานอก อันนี้เงาใน เงาใน เงานอก เงานอก เงาในนะ ยิ่งปรับก็ยิ่งเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ระยะครับ ระยะ สังเกตครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ดูไว้นะครับ ตรงรูป เห็นไหมครับ ระยะข้างในข้างนอกครับ อันนี้คืออะไร ก็นี่ครับ เหมือนเดิมครับ ความเข้มความจางนะครับ ระยะการกลืนกินของเงานะครับ ต้องเรียกอย่างนี้มากกว่า ยิ่งน้อย สีข้างในแม่งยิ่งเยอะ ยิ่งมาก สีข้างในแม่งยิ่งน้อย ยิ่งบิน ไซส์เนี่ยครับ ก็ไซส์ก็น่าจะรู้อยู่นะว่ามันคืออะไรอะ ไซส์อะ เนี่ยครับ ความเข้มความจางครับ อันนี้ข้างใน อันนี้นอก อันนี้ใน พอใส่สองอย่าง แม่งก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปปรับดูนะครับ โอเคครับ ว่าด้วยเรื่องเงา ว่าด้วยเรื่อง อันนี้สามครับ outer glow คืออะไร คืออะไร ต่างกันยังไง มันคืออีไรฉันไม่รู้ outer glow อ่านถูกไหมก็ไม่รู้นะครับ ก็เป็นเงารอบนอกนะครับ เป็นแบบรอบนอกครับ เงารอบนอก ปรับเป็น normal ครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนครับ นี่ครับ มันจะเป็นตัวเงา ส้งตรงที่ปกคลุมรอบนอกของ ฟอนต์เรานะครับ ของตัวหนังสือแล้วนะ เห็นไหมครับ เราเริ่มมีเงาบึ้งวิงวิงวิงครับ อันนี้ก็เป็นความเข้มนะครับ ความเข้มของเงานะครับ ความเข้มเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ผมเรียกเสมอต้นเสมอปลายเนี่ย ถ้าปรับเต็มร้อยมันก็จะเข้มเสมอต้นเสมอปลายแม่งหมดเลยอ่ะ แต่ถ้าปรับแบบนี้ก็ ไอ้ลามมันดิ มันก็จะแบบออกจางๆนะครับ อันนี้ก็ไซส์ครับ ถ้าเรายิ่งปรับเยอะก็เป็นแบบนี้ครับ มันก็จะแบบ ยิ่งกระจายเงายิ่งกระจายฟิน อันนี้ก็เหมือนกับ e drop shadow นั่นแหละครับ ก็เป็นการปรับเงานะครับนะ พอปรับไปก็จะแปลกๆครับ อะไรประมาณนี้นะครับ Softer คืออะไรก็ เนี่ยครับ สังเกตครับ สังเกต ปึ๊ดปึ๊ด บอกยากนะครับ บางทีบางอันผมก็เรียกไม่ถูกครับ เรียกไม่ถูกแต่ใช้ถูก เอ๊ยยังไงวะ อันนี้คือตรงนี้เป็นสี ก็ถูก ก็ตรงนี้เป็นสีนะครับ ผมปรับไว้สีดำนะครับ ถ้าเกิด แล้วอันนี้ล่ะ ไอแถบนี้คืออะไรอ่ะ ไอแถบนี้ก็เป็นการไล่สีครับ สมมติผมเอาเรนโบว์3สีไปเลยแม่ง นี่เลยสีรุ้ง โอ้ ตาลาย เพื่อความชัดเจนในการแยกง่าย อันนี้ก็เป็นแบบไล่สีนะครับ ไล่สีก็ให้ดูจากตรงนี้นะครับ ดูจากข้างในน้ำเงินครับ น้ำเงินข้างใน ตรงกลางเหลืองครับ ข้างนอกน้ำเงินครับ สมมติผมปรับข้างนอกเป็นสีแดง ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอาไว้ใส่ขอบหลายๆชั้นครับ เป็นขอบหลายๆชั้นอะไรแบบนี้นะครับ ดูแล้วกูตาลายชิบหายเลยนะครับ โอเคครับ ไป สวัสดี ไป สวัสดี ไป คนไทยบินได้ บินไปเลย ตามนี้แหละ โอเค อันนี้ ไม่มีอะไรหาอะไรทำ พิมพ์มั่วๆ เอ้ย ในสารบัญ โอเค ตัวนี้เอาสีส้ม ผมอยากกินไก่นะครับ ว่าด้วย อิเตอร์โก นะครับ ก็เจ้าของเดียวกับ อัลเตอร์โก นะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับ เอานอกอินในนะครับ เอาออกนอกในนะครับ ก็เจ้าของเดียวกันครับ วิธีใช้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นเงาข้างในครับ เงาข้างในของในตัวหนังสือ ในตัวหนังสือนะครับ โอเคครับ อันนี้คือนอก อันนี้คือในครับ สลับกันครับ อีเชียนี่ก็เหมือนกันครับ สลับกันเลยครับ ทั้งสองตัวนี้มาคู่กัน สองตัวนี้มาคู่กันนะครับ จำไว้ครับ ไอ้นี้นอก อันนี้ใน อันนี้นอก อันนี้ใน นอกใน นอกใน ใน นอกใน นอกนะครับ โอเคครับ ไอ้ก็ไม่ต้องทำให้ดูอะไรมากมายนะครับ น่าจะรู้นะครับว่าถ้ามันต่างกันแค่ในกับนอกก็ที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ กูพูดถูกเนาะ ต่างกันแค่ข้างในครับ ในกับนอกที่เหลือใช้เหมือนกันครับ ผมอยากกินไก่ จะทำไมขาววะ ดืดดืดดืดเฮ้ยดืดดืดดืดโอ้เชียสฟอนต์ไม่เปลี่ยนเป็นอะไรไปนี่ไอ้หนู ช่างหัวครับ กลับมาที่หิวข้าวนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร มันคือ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมันเป็นฟอนต์ตัวหนาๆก่อนนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ดังใจ อันนี้คืออะไร อะไร ทำไมมันมีย่อย มีรูปพิงค์ติดตามมาด้วย2ตัว มันคืออะไร พอกดเข้าไปดูครับ เดี๋ยว เราต้องให้เห็นความแตกต่างนะว่ามันคืออะไรนะครับ หิวข้าว อ้าว อุ้ย แก่ตรงนี้ โอ้โห คอยตาม หิวข้าว หิวข้าว สวัสดี อันนี้คืออะไร กดเข้าไปแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ เราต้องถามมันดูครับ กดเข้าไปแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ ก็มันเหมือนกับว่ามันเป็นตัวเล่นแสงเงาในตัวนะตัวฟอนต์นะครับ พูดอย่างนี้โชว์กว่าเยอะ ปรับเป็น normal ไม่ให้หมดครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องใช้ลักษณะเขาเรียกว่าต้องเล่นเองนะครับ ต้องลองเล่นเองนะครับ ก็นี่ครับ ปรับแล้วแบบนี่ครับ เป็นอันนี้ก็คือเขาเรียกว่ายังไงวะมันต้องใช้ความเข้าใจในการปรับเองแล้วนะครับ อันนี้ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับว่ามันเป็นเงาครับ เป็นเงาแบบเงาข้างในด้านๆของตัวหนังสือมันจะต่างกับ Interglow นะ Interglow นี่คือเป็นเงาจากขอบข้างนอกเข้ามาข้างในนะครับแต่อันนี้มันคือมันเป็นเงาจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเลยแบบนี้ต่างกับ Inner Shadow เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นเล่นเงาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบหนึ่งก็ไม่รู้จะบอกยังไงดี อันนี้ก็เป็น texture นะครับ ก็ถ้ากดไปตามนี้ก็มันจะเป็นลายครับ เป็นลายในตัวหนังสือครับ เป็นลายตามนี้เลยครับ อะไรประมาณนี้นะ หิวข้าวไปก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือลายน้ำนะครับ เหมือนกับเป็นลายน้ำในตัวหนังสือนะครับ เป็นลายน้ำตัวหนังสือปรับองศาได้เหมือนกับองศาลายนงลายน้ำครับ ไซส์ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ พอผมทำแบบนี้เห็นอะไรไหมครับ มันอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกัน กูบ้าหรือเปล่า ก็มันจะเป็นเงาข้างในนะครับ อันนี้เป็นเงาข้างในนะครับ เงาข้างในก็ อันนี้ก็อธิบายไม่ถูกนะครับ แต่สังเกตดีๆนะครับ สังเกตตรงขอไข่ให้ดีๆครับ คุณคิดว่าอะไรดำๆมันลอยๆอยู่ครับ ผมคิดว่าเป็นเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการแยกตัวหนังสือครับ ตัวหนึ่งเหมือนกับว่ามีคำว่าหิวข้าวอยู่ข้างในหิวข้าวแล้วอยู่ข้างในหิวข้าวนะครับ งงไหม ไม่น่างงนะ หรือว่างงผมเป็นผมงงนะ ก็คือแบบว่ามันมีคำว่าหิวข้าวอยู่ในไอ้นี่คือไอ้เงาดำๆนี่มันคือคำว่าหิวข้าวอ่ะ แล้วแต่ว่ามันเข้าไปอยู่ข้างในหิวข้าวอ่ะ โอ๊ย ปวดหัว ไม่ยุ่งแม่ง ช่างหัวแม่งละ ปวดหัวไอ้อันนี้ โอ้โห อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เครื่องมือประจงประจิมนะครับ เครื่องมือง่ายๆ กูกิ้งนะครับ สำหรับคนที่แบบ ยังไงวะแบบ ไม่ได้แก้ตรงนี้แบบไม่ใช่กดเอาตัวทีมากดปุ๊บแล้วก็ลากแล้วก็กดแก้สีปุ๊บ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 อะไรแบบนี้บางทีก็ มาตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ color overlay นะครับ ก็ เดี๋ยวผมทำให้เห็นเพื่อชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้สมมติ สีสมมติตัวหนังสือเป็นสีขาว โอ้สีดำดิ พูดไม่ตรงกับที่กด คืออะไร เข้าใจหรือยังจ๊ะ ก็หมายความว่าสมมติว่า คุณปรับให้เป็นตัวหนังสือสีดำนะครับ แต่คุณมาใช้เอฟเฟกต์ color overlay นี้นะครับ ก็มันจะทำให้แบบนี้ครับ ถ้าเราปรับ overlay 100 ก็คือตัวหนังสือมันจะเป็นสีตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็นจางๆก็ มันก็จะเหมือนกับว่าไล่สีครับ ก็คือขาวบวก สมมติ ขาวบวกกับดำได้อะไรก็ต้องได้เทาครับ ก็มาประมาณนี้ครับ เป็น ทำไมกูพูดอะไรได้ยากลำบากเยี่ยงนี้จริงๆกับโปรแกรมนี้นะครับ นี่ครับ ก็ color ครับ เอามาไล่สีเล่นนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ผมชอบมากเลยครับ อันนี้ผมชอบมากเลย เอาอีเคียไม่ขึ้น เฮ้อมันไก่มาก ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงไก่ อันนี้คือขยายขอบออกมานะครับ ถ้าเกิด พิมพ์แล้วแม่งเต็ม ปึ๊บ มันไก่มาก โอเค แล้วมันคลิกมันไก่มาก ว่าด้วยการเรียก overlay นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็ เป็นการไล่สีข้างในตัวหนังสือครับ ตรงตามที่เห็นครับ ไล่สีครับ ปึ๊บ อยากไล่สียังไงครับ ไล่ไปเลยครับ มีให้กำหนดรูปแบบให้มากมาย ถึง 64 นะครับ ไม่ใช่นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะสร้างสีขึ้นมาเองอ่ะ สร้างได้หรือเปล่า ทำได้นะครับ ก็ เริ่มแรกนะ ก็สมมติว่าเราเอามาเป็นโทนขาวดำนะ สมมติ ผมอยากได้สี แดงน้ำเงิน แดงแดงเขียว เอาแดงเขียวครับ ผมก็ลากครับ ก็เป็นตามนี้ครับ แต่ถ้าเกิด เฮ้ย เราอยากไล่สัก10สี 5สี 3สี ทำยังไงวะ อยากไล่แบบนี้อ่ะ ก็ตามนี้เลยครับ เดี๋ยว แม่ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กำลังมึน ให้เราเอาเมาส์จิ้งจุงนี่ครับ มากดตรงนี้ครับ สมมติ อันนี้ผมอยากได้ เข้าไป สีขาว อันนี้สีแดง อันนี้สีดำ อะไรประมาณนี้นะ อีเช่นนี้ไม่ต้องสนใจมันครับ ถ้าเกิดอยากได้สีสี ก็กดวิธีเดิมครับ เอาสีอะไรอีก น้ำเงิน ม่วงอะไร อยากได้5สี กดเข้าไปอีก อยากได้6สี กดอีก7สี 8สี 9สี 100สี 3,000 ล้าน 544,000 สี ก็กดไปเลยครับ อันนี้คือสไตล์ครับ สไตล์ของเงานะครับ ว่าต้องการเงาแบบไหนครับ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เงาจะออกมาเป็น จุดกึ่งกลางครับ จุดกึ่งกลางของสี แล้วก็ขยายออกมาเรื่อยๆครับ ทำให้เห็นชัดขึ้น ดูจากตรงรูปครับ นี่คือรูปพรีวิวของเขานะครับ ดูจากรูปนี้ครับ อันนี้คือมาไล่จากบนลงล่างล่างขึ้นบนครับ โดยการปรับองศาเมาส์เงาตรงนี้นะครับ อันนี้คืออะไร คือไล่แบบ เป็นแบบ โทนสามเหลี่ยมไงว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันนะก็ดูจากพรีวิวตรงนี้ครับ อันนี้ จากข้างใน จากข้างนอกเข้าข้างใน จากข้างในเข้าข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบนี้คือจากบนลงล่างล่างลงบนนะครับ อันนี้ไล่เข้าข้างในข้างนอก อันนี้ไล่จากข้างนอกเข้ามาข้างในครับ ไล่จากทุกสารทิศมาเป็นจุดกึ่งกลางนะครับ สเกลก็ตามนี้เลยครับ ตามที่เห็นเลยครับ ยิ่งขยายใหญ่นะครับ รูปตรงสีก็จะยิ่งใหญ่ตามอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่มันไกลมาก โอเคครับ มันไกลมาก ไปเถอะ พิมพ์แบบหมาๆไม่มีอะไรทำนะ ไอ้คืออะไร อันนี้ก็เจ้าของเดียวกับ texture นะครับ จากที่ผมคิดว่านะ ก็นี่เลยครับ เจ้าของเดียวกับ texture เลยครับ ก็ใส่พวกลายตุ้งติงตุ้งติงนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรเรื่องนี้เร็วจะไม่ยุ่งครับ สเกลก็เหมือนกันครับ ขยายยิ่งใหญ่ ยิ่งทีครับ ถ้ายิ่งเล็กยิ่งทีครับ อะไรแบบนี้นะ สีสุดท้ายนะครับ stroke นะครับ stroke คืออะไร จาก stroke ก็เส้นขอบครับ เส้นขอบ เส้นขอบครับ ง่ายๆตรงตัวเส้นขอบ outside inside เส้นขอบอะไร เส้นขอบข้างใน เอาเอียหายหมดเลย โอ้ยแม่จ๋าหายไปแล้ว เส้นขอบนะครับ มันคือเส้นขอบ กำหนด เส้นขอบในนอกครับ ในนอกนอกในนะครับ โอเคครับ อันนี้คือโดยหลักๆ โดยคร่าวๆนะครับของ การแบบแต่งหนังสือนะครับ แต่งตัวสีหนังสือนะครับ ไล่สีอะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดแบบอยากได้แบบยังไงวะ ก็คือพวกนี้สามารถเอามาประยุกต์ใช้กันได้ครับ อย่างสมมติผมใช้ e เนี่ยอ่ะสมมติผมใช้ e อะไรดีวะผมใช้ e dot multiply ไซส์เอาประมาณนี้ปุ๊บลากมากาก outer glow อีกเล็กน้อยใส่เข้าไปยำสมมติอยากได้เงาสีน้ำเงินกูชอบน้ำเงินอะไรแบบนี้อินดี้ ออร่ามาแบบนี้อยากไล่สีข้างในหน่อยไล่สักนิดไล่ไปนิดนึงอะไรแบบนี้ นะครับ ก็แบบเอามาประยุกต์กันได้นะครับ อันนี้คือผมทำให้ดูทีละอันทีละอันนะว่าแบบแต่ละอันมันทำยังไงใช้ยังไงนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับ ว่าด้วยฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ นะครับฟิลเตอร์คืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านอังกฤษไม่ออก อ่านไม่ออก ฟิลเตอร์คืออะไร แล้วก็สมมติผมเอาเขาว่าอ่านไม่ออกนะ จะได้แบบหนังสือแบบออกไฮเทคแล้วพวกงงเงาอะไรกูไม่เล่นแม่งแล้วไล่สาระมา texture เดี๋ยว สไตล์อะไรอะไรก็ไม่รู้นี่ครับ อ่านไม่ถูกไอ้คำเนี่ยแล้วก็มาเอา วินเวนกดโอเคไป ลองเล่น test ดูนะครับ ก็นี่ก็เป็นเงาแบบขีขีชูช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 ียังไงบอกไม่ถูกนะกดเข้าไป เนี่ยมันจะเป็นเงาขีขีแบบนี้ครับ ถ้าเกิดจากแบบให้ขีดเยอะกว่านี้ก็ Ctrl F เรื่อยๆครับ Ctrl F ค้างไว้ครับปุ๊บปุ๊บมันก็อ๋อเหมือนกับว่าเราโดนพลังคลื่นเต่ายิงอะไรแบบนี้แล้วก็รับหายตาอะไรไปประมาณนี้นะของตัวหนังสือฟอนต์นะครับ ถ้าเกิดจะแบบว่ากดกลับ กดแบบว่า สมมติว่า เฮ้ย กูกดเพลิน กูไม่เอาแบบนี้ กูอยากเอาแบบเมื่อกี้แล้วก็ Ctrl S Z แล้วก็กด Ctrl S ค้างไว้แล้วก็กด Z อย่างเดียว มันก็จะย้อนกลับไปอะไรนะครับ โอเคครับ หวังว่า วันนี้คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ได้ความกวนตีนบวกไม่มีสาระไปอีกด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ